สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ครับผมตัว จะเราจะมาเล่นเกม One Arm Robber โอ้โหเกมหาอะไรไม่รู้เด็กเจอใน Steam พอดี ก็เกมนี้เป็นเกมที่ผมไปเจอใน Steam มาแล้วก็อยากจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะก็ ผมขอตั้งชื่อเกมนี้ว่าไอ้โจรมือเดียว ก็ก็มึงดูชื่อเกมดิ การปล้นแบบมือเดียวโอ้โห แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะเล่นไม่เป็นเพราะว่าผมได้ทำการเล่น tutorial แล้ว มันจะมีสอง tutorial นะซึ่งผมอัดมาแต่ว่าผมจะน่ามันน่าจะไม่ได้ออกมาโชว์เพราะว่าอย่างแรกเลยมันน่าจะทำให้คลิปเสียเวลานะโอเคก็ map แรก Jewelry Store เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
A few moments later.
อย่างแรกเลยเราจะต้องเอา drill มาเอ้ย วางกระเป๋าดีๆพวกโอ้โห ฟิสิกส์เกินไปแล้ว วางไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็ lockpick เย้เอาไปอย่างแรกเลยเราต้องเข้ามาที่เออร้านซึ่งเราจะอ้อมมาทางนี้เราต้องอ้อมมาทางนี้อยู่แล้ว โอ้โอ้ โจรตำรวจจะนู้น ส่องจากหน้าต่าง ตำรวจไปยัง โอ้โอ้ยังยัง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อน นี่ทำอะไรอะแตะไหล่หน่อยโอ้ย อืม ไหลลื่นมากพวก ไป จังหวะนี้เราต้อง lockpick มึงเอากระเป๋ามาทำไม ซ่อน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  หลบตรงนี้ มันมองไม่เห็นใช่ไหม จุดนี้มันน่าจะมองไม่เห็นเรา เฮ้ยมองเห็นกูเปล่า นี่กูอ่ะเป็นโจรไม่เห็นกูซะแล้วมันขอปรับ setting ใหม่ก่อนแม่ง ภาพคมชัดมากขึ้น ไปเร็วๆเดี๋ยวคุณตำรวจ ไปเร็ว เร็วไปไปจังหวะนี้แหละ พื้นที่สุ่มเสี่ยง ล็อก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 จิกโก้จิกโก้จิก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 เร็ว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 โอ้โหมันช้ามาก เรียบร้อยล็อกเสร็จแล้วเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเกือบแม่ง ที่เหลือเราต้องเอา lockpick ใส่เข้าไปในกระเป๋าแล้วแล้วก็เปิดประตูเข้าไปโดยที่ไม่ให้เราโดนจับ Enter Store เราต้องเข้าไปในร้านค้าให้ได้อะโอเคไปไป พื้นที่สุ่มเสี่ยง โอเคปิดประตู เรียบร้อย พื้นที่เราต้องกดย่อ นาฬิกาทองโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ของอะ แว่นแว่นขายได้ไหมไม่รู้ ของมีค่าเลยเอ้ย ไม่น่าใช่ อันนั้นมันอะไรวะนั่นอะโอเคไป กดย่อแล้วก็ย่อไปมันมีกล้องวงจรปิดอยู่นั้นเราไปมันไม่ได้ โอเค เราเล่น stealth อุ้ยโจรเอานึกว่ากระเป๋าตังค์แม่งไง เอ้ยมีคนเอ้ยโอ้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 เกือบ เกือบ โอเคตรงนี้ไม่ปลอดภัยปิดประตูกัน ตรงนี้ โอเค ตามหาคีย์การ์ดโอเค ตอนนี้เรามีเอ่อตรงนี้ pick lock pick lock จิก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 โอ้โห ขยับไปดูเรียบร้อยใส่เข้าไปดีๆ ตู้ไม่มีใครมาโอเค พื้นที่สุ่มเสี่ยง restricted area ทีนี้มีอะไรบ้าง อุ้ยไม่น่าจะขายได้ อ่า เจอคีย์การ์ด ใส่ไว้ในกระเป๋า โอเคพื้นที่นี่เข้าไปดีกว่า ต้องไปเช็คซะหน่อยยิ่งยิ่งขยับเมาส์แรงแค่ไหนยิ่งเร็วแค่นั้นโอ้โห ชาวล็อกแล้ว ตอนนี้กูเปิดเพลงเมทัลได้เลย โจรอย่างเราอ่ะเราต้องมีโอ้อะไรเอ้ยเอออยู่ดีๆสิ โอ้โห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  ตรงนี้มันมีให้เราตรวจอยู่ เราฆ่าหมอที่ได้ โอเคโอเคโอเคหยิบมึงหยิบศพอะไร หยิบการ์ดหยิบการ์ด โทรศัพท์การ์ด ตรวจตรงนี้อ่า โยนทิ้งแม่งเออแล้วมันปวดนิ้วมากโอเคเรียบร้อย ห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีที่ตรวจการ์ดโอเคไม่มีที่ตรวจเราต้องหาห้องที่มันมีที่ตรวจการ์ดนะมันจะได้แบบว่าไอ้แม็กปืน เราเรียกเราตรวจซ้ำไม่ได้ เอออ๋อใช่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีอยู่ ห้องไหนวะห้องไหน ใช่ตรงนี้ตรงนี้เราต้องเราต้องรีบฆ่ามันแล้วเราต้องรีบวิ่งมาให้ทัน โอเคเราเปิดประตูชัวร์ๆแล้วว่าเราต้องฆ่ามันได้ โอเค ไป โอ้โหสิบห้าวิโอเคไปไปไปรีบไปรีบไป กระโดดไปตรงนี้มันกระโดดกระโดดลงไปแปดเจ็ด หก ห้าสี่โอ้ตรวจทันแม่งเอ้ย ตอนนี้เราไปเอาของกระเป๋าข้างบนกัน โอเค พื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง เปิดประตู ห้องนี้มีใคร เฮ้ย disable alarm ไปปิดสัญญาณ ไปปิดสัญญาณไหนอะ หยิบปืนไป ไอ้นี่ตัวประกันตัวประกัน ตัวประกันตัวประกันอันนี้คือตัวประกันนะท่านผู้ชม อันนี้อ่า การ์ด การ์ดวอลเรียบร้อยโอเคเราต้องขโมยตังค์ก่อน ซึ่งเราจะเอาตังค์เข้าไปในใส่ใส่รถตู้แวนเราก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใหม่หนึ่ง สอง สามดีมากเลยสหายอย่าแจ้งตำรวจนะถ้าแจ้งเมื่อไหร่แล้วก็มึงตายแน่ ใส่ใส่เข้าไปสิอะไรเนี่ย มีคนจะเข้ามา
Fuck you!
ไม่ไง มันเจอศพกาดเรา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออรีบรีบขโมยตังค์แล้วรีบไปเลยพวกโอ้ใจเย็นใจเย็น ยิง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 ไปเอาตังค์ใส่กระเป๋าแล้วรีบไปเลยรีบไปโอ้ยกูเอาแค่นี้แล้วไม่ปิดประตูอัดหน้าแม่งก็ ไปไปไป โอ้โหมันล็อกประตูทุกทางเลยเว้ย ไปกระโดดลงไปกระโดดเออ เรามัน professional เรื่องการ parkour อย่าปิดประตูอีกนะโอ้โหมันปิดประตูรัวๆเลยเว้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพวกอย่าพึ่ง กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป แล้วกูก็จะเข้าไปพร้อมกับ vault card vault card อย่าพึ่งอย่าพึ่ง vault card โยนเอาตังค์ออกมาให้หมดก่อน โห รีบไปเลยรีบไป bhop ไป กระโดดอย่างลันลาเฮ้ยรวยแล้ววันนี้ เอายังไงวะ อ๋อต้องมีพลังงานก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่แค่การล่าปกติ สว่านมาแล้วสว่านมาแล้วโอเครีบรีบรีบพัง โอเคปกป้องสายไฟ เราไม่มีการสร้าง barricade เลยเหรอวะ ใครเปิดประตูมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรไอ้นี่ไอ้นี่ยิงยิง reload กระสุนเตรียมพร้อมไว้ก่อน มันจะมีไอ้นี่ไอ้นี่มึงมาละมึงมาละมันจะมีไอ้นี่นะท่านผู้ชมมันจะมีคนมา ทำลายสายไฟเราเราต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะ ต่อสายไฟกลับที่เดิม เฮ้ยไอ้เพลงเพลงมันละ เพลงเพลงมาละเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ เฮ้ยถึงแม้กูจะเป็นโจรแต่เฮ้ยแต่กูก็มีเลือด เดี๋ยวไม่ใช่ว่ากูจะเป็นอมตะให้มึงยิงนะ อย่าเพิ่งซ่อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ่อมสายไฟ เอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลบก่อนหลบไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกูตายแม่งเอ้ย โอเคครับผมก็คงจะต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับใครชอบกันอะไรใครชอบมากก็ส่วนนี้ผมก็จะต้องลาไปก่อนบ๊ายบายฝันดีเด้ออาแบบ